ปิ้ง <laughs> ใส่เอฟเฟกต์เองเรียบร้อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เรานั้นถือศีลกินเจแบบ กันแบบจิตใจผุดผ่องผ่องใสเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เราออกเจแล้วนั้นก็คือแบบมีความแบบว่า เออ พี่เปิ้ลบอกว่าอยากจะพาเราสุดที่รักไปกินอาหารอร่อยอร่อยซึ่งวันนี้จะเป็น แนวไหนก็คือต้องรอติดตามชมนะคะ ทุกคนค่ะ ร้านมีชื่อร้านว่าร้านอาหารริมคลองอยู่ที่เขาพนมทุกคนอยู่อำเภอเขาพนม วันนี้ก็คือมากับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเป็นคนขับรถอ่าพี่เปิ้ลยิ้มหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าเอาใจฉันโดยการพาฉันไปกินอาหารจริง ๆ หรือที่จริงแล้วอยากกินเอง <laughs> แต่ฉันว่าอย่างหลัง อยากอยากกินเองมากกว่าใช่ไหม <laughs> รู้ทัน โอเค ทุกคนยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารริมคลองเลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า ไปเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะสองข้างทางนะคะ ของเอ่ออันนี้คือเรียกว่าบ้านห้วยยุงนะทุกคน ก่อนที่จะถึงเขาพนมนี่ก็คือต้องผ่านบ้านห้วยยุงก่อนนะจ๊ะทุกคนจ้ะก็คือบรรยากาศริมสองข้างทางของเราก็คือ จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะจ๊ะ ทุกคนมาถึงแล้วนะทุกคนนะ บรรยากาศ อ่อนทอดกระเทียมของพี่เปิ้ลมาแล้วนะจ๊ะอ้าวชิมหน่อยปะ ชิมไหมปะ ชิมดิ เอากำลังถ่าย ถ่าย ถ่าย ยูทูบเบอร์แล้วหนึ่ง ขำ อืม ปลาหมึกนึ่งมะนาวมาแล้วจ้า แซ่บๆ อย่างแซ่บอะทุกคน
จะได้พูดออกมาว่านิยายนี้นายเขียนเองใช่ไหมถ้างั้นนายก็เปลี่ยนโลกด้วยนะสิฉันถามหน่อยปีศาจตาเดียวที่พูดได้นั่นน่ะมันเป็นใครกันแน่คงเหวินก็ตอบว่าปีศาจนั่นน่ะดูดเลือดคงเหวินพวกเขาจะมีชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์แล้วคง
เอาปะ
ก็ปิ๊งไอเดียคิดเรื่องราวตอนต่อไปออกเขาจะได้แต่งนิยายต่อว่าขณะที่คงเหวินกับจีจือกำลังถูกคนเถื่อนล้อมไว้พยายามจะฆ่าชิงทรัพย์พวกเขาคงเหวินจึงได้รวบรวมพลังส่งให้ปีศาจตาเดียวออกไปเป็นนักรบสู้แทนเขาปีศาจตาเดียวจึงได้ออกอาละวาดลงมือใช้ดาบฟาดฟันคนเถื่อนพวกนั้นจนเลือดกระจายนองไปทั่วพื้นที่ปีศาจตาเดียวนั้นก็รู้สึกงงมากว่าทำไมเขาต้องทำตามที่คงเหวินสั่งคงเหวินก็งงเช่นกันที่ไม่ว่าเขาจะขยับยังไงปีศาจตาเดียวก็จะขยับตามด้วยคงเหวินจึงได้ลองสั่งปีศาจตาเดียวดูจนเขาได้รู้ว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นนายของปีศาจตาเดียวไปแล้วเพราะปีศาจตาเดียวดูดกินเลือดเขามากเกินไปหลังจากนั้นจีจือก็นำทางคงเหวินไปยังวังหลวงขณะเดียวกันในโลกจริงขณะที่คงเหวินกำลังแต่งนิยายอยู่หนิงก็ได้นำรูปถ่ายมาถามเขาว่าคนนี้คือใครคงเหวินก็ตอบว่าพ่อของพ่อน่ะผมชื่อดงเลยหลี่มู่ไงพวกเขาเรียนแพทย์ด้วยกันเมื่อก่อนพ่อของผมเปิดบริษัทกับเขาตอนหลังพวกเขาเกิดอุบัติเหตุพ่อของผมเสียชีวิตน่ะซึ่งถูหนิงนั้นก็ได้แอบฟังด้วยเธอจึงได้รู้ว่าเขาเป็นลูกชายคนที่สองของท่านประธานเธอจึงได้โทรมาบอกว่าท่านประธานทันทีที่ปิดบังเรื่องนี้ถามว่าท่านเชื่อว่านิยายฆ่าคนได้หรืออยากฆ่านักโทษกันแน่ท่านประธานก็ตอบว่าฉันเชื่อในเหมือนกัน
กุ้ง อืม อร่อยเหรอ อืมปลา ปลากระพงทอดน้ำปลา เริ่ม อร่อยร้อนมาก ปลาสดมาก เดือดร้อนมากเมื่อกี้ ตายพี่มัน
จึงได้รู้สึกไม่พอใจขอถอนตัวออกจากห้องเรียนและแล้วเมื่อหงเหวินถอนตัวเธอก็ถูกคนเป็นไม่ชำนาญจับตัวทันทีส่วนวันหนึ่งเขานั้นก็ได้พาคงเหวินหนีไปที่อื่นที่ที่ปลอดภัยแล้วคงเหวินก็แต่งนิยายต่อ
อืม ไป
จือ
นี่ นี่ป๋าลองชิมอันนี้ดู หมึกหมึก
ทั้งสองก็เข้ามาในนั้นทันทีจึงได้เห็นหุ่นปีศาจตาเดียวนั่งนิ่งๆอยู่ในนั้นอยู่ตรงหลัง
อืม
จึงได้ลองดูที่หาพวกนั้นดู ว่าปีศาจตาเดียวไม่สามารถขยับตัวได้ ขณะเดียวกันในโลกจริง พลังเหนือธรรมชาติของท่านประธานก็ได้มาตามล่าคงเหวิน จึงได้ออกมาเป็นหน้าแทนลงสู้กับพวกนั้น
หมดเกลี้ยง หมดแล้ว หมดแล้ว ทรงผมป้าเหมือนกับอะไรรู้ไหม เหมือนกับ นักเรียนที่แบบเขาไป เขาไปทหารอะเกณฑ์ทหารแบบเออ บ๊ายบายเอาละค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราก็ได้อิ่มหมีพีมันแบบอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนซึ่งก็บอกเลยว่าร้านอาหาร ร้านครัวริมคลองนะคะ ทุกคนค่ะแบบเป็นอาหารพื้นบ้าน มีหลากหลายเมนูมีส้มตำมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็รสชาติของร้านอาหารร้านนี้ก็คือโอเคถือว่าใช้ได้นะทุกคนวัตถุดิบก็คือสด แล้วก็รสชาติก็คือแบบไม่จัดจ้านจนเกินไป ทุกคนสามารถกินได้ก็คือรสชาติกลางๆ ไม่รสจัดจนเกินไป แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปก็คือโอเคเลยทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ ผู้มีอุปการะคุณของเรา <laughs> ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทุกคนยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะแล้วสัญญาเลยว่าจะจะพยายามทำคลิปที่แบบดีๆมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาตัวเอ้ยไม่ใช่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย